คนแรก คุณแบงค์
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ หรอก แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
น็อกเอาท์กับ คุณกอล์ฟ
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหมบอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ไม่รักใช่หลงไม่หลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลือ ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้นไม่แต่ไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้เป็นสิ่งดีก็ล้นจนเกินสู่อารมณ์ลึกๆจะเก็บเธอไว้ให้ลึกสุดใจ
คุณแบงค์และคุณกอล์ฟนะครับจากทีมของโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับเป็นไงบ้างครับ
กอล์ฟเนี่ยพี่รอให้กอล์ฟได้ปล่อยอารมณ์ที่ลึก ที่สุดให้พี่เห็นวันนี้พี่ได้เห็นแล้วนะคะแบงค์เขาตัวแค่นี้ เล่นของสูง อย่างนี้เลยอะ แล้วแล้วเราก็จะแพ้สายตาบางอย่างของเขาคือเขาเป็นคนที่ร้องเพลงอะไรเขาจะมีสายตาหน้าตาน่าเอ็นดูอะ
ครับขอบคุณครับโค้ชคิมครับ
โค้ชแต้มล่ะคะ
เลือกเพลงมาเซอร์ไพรส์ผมทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเราประทับใจคุณแบงค์จากรอบที่แล้วที่ร้องเพลงโซลได้ มหาอำนาจโลกที่สามระเบิดไปหมดแล้วนะครับ ก็วันนี้มาใน รูปแบบของการเล่นของสูงเพลง Big Ass ซึ่ง เขายัง
ไม่สากใช่ไหม
ไม่เออมัน
ไม่ไม่มีความสาก
เออมันยัง
เนียน
มันยังเนียนเกินไปสำหรับ feel อารมณ์เพลงขนาดนี้ครับ คุณก๊อฟนี่ก็เซอร์ไพรส์หนักเลย คือตอนแรกๆฟังอยู่ก็เออ มาแนวหล่ออีกแล้วก๊อฟมาแนวหล่ออีกแล้วเฮ้ยสักพักก็เริ่มมีเซอร์ไพรส์มากขึ้นในแต่ละท่อน ยิ่งตอนใกล้จบจนลึกนี่แบบว่า บอกตรงว่าเซอร์ไพรส์จริงๆครับก๊อฟครับ ก็ มาตรฐานกับเซอร์ไพรส์เลือกเอา
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ เอาละครับโค้ชคิมครับ ต้องเลือกแล้วนะครับระหว่างคุณแบงค์กับคุณกอล์ฟว่าจะพาใครเข้าไปสู่รอบการแสดงสดครับ
ไม่ว่าพี่จะเลือกใครนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้สูญเสียอะไรไป เพราะยังไม่ได้อะไรมาแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่คุณมีแล้วมันชัดเจนขึ้นนั่นคือพรสวรรค์ของคุณที่มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆถ้าวันนี้ ยังไม่ใช่วันของคุณไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่งอย่าท้อนะคะ เป็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะของคุณที่แท้จริงคุณจะต้องรอจังหวะอีกสักหน่อยหนึ่ง นะ แมนแมนอะง่ายๆแบงค์
คุณแบงค์นะครับเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณกอล์ฟค่ะ